ไอ้เหี้ยแพ้แต่ป๊อปยืนเซนเตอร์แล้ว
โอ้ยพี่อย่าหมิ่นพี่อย่าหมิ่นพี่ เป็นไงดูกันดิ โอ้โห
มันไม่เสียงอีกอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยมาถึงก็โชว์ตลกก่อนเลย เรื่องพี่ปะ มึงอย่าเนียนนะอย่าแย่งบอลพี่นะ
เอาไปหนึ่งแอสซี
พี่นี่บัตรอะไรปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจเจเจมันจะตัวจ่ายเจ เดี๋ยวยิงให้เงี้ยตายแน่พี่บอกเลย เราบอก เอาตรงเนี้ย
เด้งไปลงบอลดิโถ เด้งมาเด้งออกมา
อะไรแล้ว อะไรแล้ว นี่ไง ดีมากออม
อย่าหวั่นไหว
สี่เท่าสี่เท่า
4-2
เอา ไม่บีนะซะแล้วเอา พอดีออมพี่เอง เอา เย้ สุดยอดน้อง
ไม่ยืนคุยหน้ากล้องได้หรอ
ว่าไงครับว่าไงครับได้บอลไหมครับ
ยืนคุยหน้ากล้องได้หรอ ส่งถึงมือยิงสามเดียว หมุนกล้องให้ทันนะลูกมันสวยมาก
เหี้ยปวดไปทั้งตัวเลยเนี่ยสัตว์เอ้ย
เสาร์อาทิตย์จะวันที่ผมนะครับบอกเลย
มาแล้วนี่บ้าของข้า นี่
ยาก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 
เอาเหลือต่อยแล้วน้อง
อยู่ยากมาก
บอลออกบอลดินั่นน่ะยืนกองอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยหน้าเดือดเลยหน้าเดือดเลย หน้าเลยหน้าเลย
ยืนกองอยู่ทางซ้ายสองคนน่ะ
ลองไปยืนข้างกูไม่เห็นเหรอวะ
เท่าไหร่6-2ป่ะ6-2ป่ะเดี๋ยว เอ้า เอาไปเลยนะแล้ว8เท่า8เท่า ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไปจ่ายใจเย็นใจเย็น
ขอบอลมาดิ
ไปสิไปสิ
เฮ้ยอย่าเต้นอาจารย์
เฮ้ยทีมนี้เล่น4 คนเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่เจ็บแต่เมื่อยล้าแล้วเกิน โอ้โหแรง เตะไหม
อย่าคิดว่าตามมาทัน โอ้ย
แล้วไม่ลงไปจับ กูอยู่กูวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ดูเหงื่อดิ ไอ้เหี้ยไม่เห็นกูเหรอวะ
ขอเข้าไปยิงเลยขอเข้าไปหาสี่สั้นสี่เลย เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิ
กลางกลางกลาง
นี่ ไอ้บอล นี่ดู
มึงจะเฟดทำไมวะ
ต้องอย่างกู
เอ้ยป๊อปโดนบอลยังวะป๊อป โดนบอลยังวะ
ทีนึงเมื่อกี้ไงไอ้ที่ได้ออกไง
16 16
หนาวแนน
เฮ้ยเกมนี้ออมแบกว่ะ
แต้มเดียว เขาตามแต้มเดียว
ไปเอาวิ่ง
โอ้จัน จานไปแดงหน่อยจานไปแดงหน่อยจาน
แต้มมันสูสีแล้ว
ออมแล้วนะ ไม่ออมเล่นแล้ว
เฮ้ยจ่ายดิโถ่
จ่ายไม่จ่ายจาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะเนี่ย นำแล้วนำแล้ว
ไม่แหลมไม่แหลมไม่แหลมปากขาไว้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  มีสองคนน้องมีสองคนเล่นน้อง เอาไปเหรอ เอาไปเหรอ
บางจังหวะควรช้านิดนึง เราได้เปรียบตัวเมื่อกี้อ่ะเราบุกมา3ลงบอลก่อนก็ได้แล้วก็คืนเพื่อนทีก็ได้
2-11
นี่ไงตัวปิดเกม
ไปเจมเอาไปเลย
ตีฟาวหน่อยตีฟาวหน่อยตีฟาวหน่อย
แปด
โอเคจานฟาวครับฟาวฟาว
ไปเลยแปด
เฮ้ยเหลือ20วิ
เท่าไหร่11 11เท่าไหร่
20วิ19 18 7 16 15 15วิ
5หรือ15พี่
15 15 4 13 12 11 11วิ
14 11
ไปน้องไปเล่นเกมเล่นเกม
10
3 แต้มเพื่อเสมอนะ3 แต้มเพื่อเสมอนะ
9 8
ไปลง
7 6 5
เอาดิ
5วิ
14
pressing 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 คนละตัวคนละตัว
5วิ5 วิ
จับแมนจับแมน
5วิ
จับแมนจับแมนจับแมน
4 3
จับดิจับดิ
2 1เวลา
หมดเวลา
ติ๊ดติ๊ดติ๊ด
คนละพี่